สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม NOK BAAN Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงครับจากตัวผมเองนะครับ เป็นการหารายได้เสริมแล้วกันนะครับ จากการทำขนมขายครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยเห็นในช่องผมเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเคยทำขนมทาโกยากิขายนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็ยังทำขายอยู่ แต่ว่าอาจจะอาทิตย์หนึ่งอาจจะทำ1วันหรือว่า2วันนะครับ เพราะว่าเป็นรายได้เสริมก็จากการที่ผมได้ทำขายเอง ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็รายได้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางใครที่เจอทางตันก็อาจจะนำไปพิจารณาในการประกอบอาชีพก็ได้นะครับ ซึ่งโดยหลักๆแล้วการทำทาโกยากิก็จะมีอุปกรณ์หรือว่าส่วนประกอบค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ หนึ่งในนั้นก็คือเตาปิ้งทาโกยากิครับผมซึ่ง ผมถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงที่สุดในการทำขนมนะครับ ก็ปัจจุบันรู้สึกว่าราคาเตาขนาดเล็กนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ 1,000 ต้นๆ มีขายใน Lazada และก็ Shopee ครับ อีกอันหนึงก็จะเป็นถังแก๊สนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นถังแก๊สปิกนิกก็จะราคาถูกลงหน่อย นอกนั้นก็จะเป็นส่วนประกอบปลีกย่อยที่บอกได้เลยว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเรื่องรายได้แล้วก็ผลกำไรนั้นถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ผมขาย ขนมทาโกยากิเนี่ยใช้แป้งวันละ1ถุงครับผมรายได้ที่จะได้จาก การผสมแป้ง1ถุง ก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ600 บาท บวกลบนิดหน่อยนะครับ ส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบหลักในการทำแป้งขนมทาโกยากินั้น ผมมีคลิปนะครับในการผสมอยู่ในช anel ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ ตรงนี้ ที่ตัวไอนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ ส่วนประกอบอื่นที่ไม่ใช่แป้งแล้วกันนะครับ หลักๆก็จะมีเตาใช่ไหมครับหนึ่งมีเตา ปิ้งขนมนะครับ แล้วก็มีถังแก๊สครับผมเป็นแก๊สปิกนิกก็ได้ หรือว่าเป็นถังแก๊สทั่วไปก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีถาดใส่ขนม มีพวกไส้ของขนมนะครับ ก็บางร้านก็อาจจะมีกุ้งปลาหมึกปูอัดไส้กรอกทูน่าอื่นๆอีกเยอะพอสมควรครับ แล้วก็จะมีซอสครับผมตัวซอสมีมายองเนสนะครับ สาหร่ายบางคนก็ใช้ปลาโอด้วยนะครับ ส่วนประกอบส่วนมากมีขายในแมคโครครับผมสามารถไปหาซื้อได้ทั้งซอส ทั้งมายองเนสนะครับ ทั้งปลาหมึกสาหร่ายหลายๆอย่างปลาโอด้วยนะครับ มีขายที่แมคโครครับผมหาซื้อได้ แต่ของผมเนี่ยจะทำซอสขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปในการทำซอสทาโกะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า เป็นยังไง ใช้ส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็ไว้เป็นคลิปหลังแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะหารายได้เสริมนะครับ ใช้ทุนประมาณ ผมตีคร่าวๆ น่าจะประมาณ 4-5,000 บาท เยอะพอสมควรนะครับในการทำขนม แต่ว่าถ้าหากว่าเราทำได้เนี่ยเราจะมีรายได้นะครับในการขายขนมทาโกยากินะครับต่อแป้ง 1 ถุงนะครับอยู่ที่ประมาณ 600ผมบอกนะอยู่ประมาณ 600 บาทนะครับบวกลบนิดหน่อย ส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในแป้งนะครับ ก็ในแป้งของผมเรียงลำดับจากการผสมจริงนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปก่อน ต่อแป้ง 1 ถุงนะครับผมจะใส่น้ำตาลประมาณ 200 ถึง 300 กรัมครับผมในการผสมแป้ง 1 ถุง แล้วก็ตามด้วยเกลือประมาณ 2 ถึง 3 ช้อนชาครับ แล้วก็ใส่นมข้นเอ้ยไม่ใช่นมข้นสิ แล้วก็ใส่นม รสจืดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ที่อยู่ในคลิปที่ผมแนบให้นะครับ ก็ไปดูได้ลำดับถัดมาผมก็จะใส่ ไข่นะครับ ต่อแป้ง 1 ถุง ผมจะใส่ไข่ประมาณ 6 ฟองบ้าง 7 ฟองบ้าง 8 ฟองนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำผมจะใส่ประมาณ 350เอ้ยไม่ใช่สิ 3.5 ถึง 4 ลิตรนะครับ ที่ผมใส่ไป แล้วก็หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แค่นี้นะครับ บางคนบางท่านก็อาจจะใส่ผักลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ย เด็กๆที่มาซื้อขนมกินไม่ชอบกินผักครับ ผมก็เลยไม่ใส่นะครับไม่ใส่นั่นเองนะครับ ก็ส่วนผสมของแป้งก็มีประมาณนี้นะครับ ผมไม่มีรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆย้อนดูคลิปเอาละกันนะครับ ก็พอได้แป้งตามที่ผมบอกนะครับ ความจริงแล้วการทำขนมหรือว่าการทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราจะทำขายหลักการง่ายๆ มีอยู่เพียงข้อเดียวเท่านั้นครับ ถ้าเราทำออกมาแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย ผมเชื่อว่ามันจะขายได้ครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำดูแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยก็ลองให้พอทำออกมาแล้วลองให้ คนใกล้ตัวนะครับ ลองชิมดู ถ้าคนอื่นหรือว่าคนใกล้ตัวบอกว่าอร่อยก็ มันก็น่าจะขายได้นะ ก็ลองทำกันดูครับผม ครับหากเพื่อนๆท่านที่สนใจจริงๆเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ก่อนอื่นเลยท่านจะต้องมีงบนะครับ ในการที่จะทำขนมทาโกยากิเนี่ยประมาณ 3,000 บาท ท่านมี 3,000 บาท ท่านก็สามารถซื้อเตาถังแก๊สนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นนะครับในการทำขายก็อยู่ภายใน 3,000 บาทนะครับ 2ท่านต้องมีความขยันแล้วก็ตั้งใจมากพอครับรับรองว่ารอดแน่นอนนะครับ ขนมตัวนี้ยังไงก็ขายได้นะแล้วถ้าท่านไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหน ผมแนะนำหน้าบ้านท่านเลยครับ สามารถตั้งเตาหรือว่ามีป้ายมีอะไรก็ติดพอ เราขายไปสักระยะหนึ่งวันหรือว่า 2 วันก็ได้ครับ พอคนรู้จักลูกค้าก็จะเข้ามาหาเราเองนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ไปขายที่ตลาดตลาดเช้าที่ไหนก็ได้ เราไปดูที่ตลาดก่อนว่ามีขนมที่คล้ายกับที่เราจะขายไหมถ้าหากไม่มีก็เป็นขนมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ซึ่งผมขายที่ตลาดที่บ้านผมรู้สึกว่าจะขายมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ปีกว่าๆผลตอบรับก็ยัง ดีเช่นเดิมครับผมแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ขายทุกวันนะเพราะผมมีงานประจำที่ต้องไปทำเพราะว่าการขายของหรือว่าการขายขนมแบบนี้นะครับที่ตลาดเช้าผมต้องตื่นเช้ามากๆนะประมาณตี 4เพื่อไปขายของขายขนมนะครับเสร็จแล้ว 7 โมง 7 โมงครึ่งผมต้องกลับมาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปทำงานซึ่งมันเหนื่อยแล้วก็บั่นทอนพลังงานชีวิตของผมพอสมควรนะครับ เราต้องขยันมากๆแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับซึ่งมันทำให้เหนื่อย เหนื่อยจริงๆก็สำหรับใครที่ไม่มีงานทำตกงานนะครับหรือว่าอยากจะหารายได้เสริมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพและก็เป็นขนมอีกหนึ่งอย่างที่น่าอะไรวะที่น่าสนใจมากๆนะครับฝากเอาไว้ครับเผื่อจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางแต่ว่าต้องใช้เงินทุนพอสมควรนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเงินทุนนะครับก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้การหาเงินเริ่มจากการหาเงินทุนนะครับเริ่มจาก100 บาทขยับขึ้นไปเรื่อยๆจนมีถึงหลักพันครับผมหลังจากที่ท่านมีเงินหลักพันแล้วก็สามารถนำมาลงทุนทำขนมทาโกยากิขายได้ครับผมซึ่งผมการันตีว่าถ้าท่านขายแล้วจะรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับกับรายได้ที่เข้ามาเหมือนผมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าผมจะมีช่องทางการหารายได้เสริมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆคลิปต่อๆไปนะครับแล้วมาดูว่าผมจะมาแนะนำการหารายได้เสริมอะไรอีกครับเดี๋ยวตามไปดูคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะแนบท้ายการขายขนมของผมที่ง่ายแสนง่ายแต่สามารถทำรายได้ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงต่อวันแค่นั้นเองครับในตอนเช้าซึ่งถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับอย่าลืมดูท้ายคลิปนะครับว่าเป็นยังไงบรรยากาศยามเช้าไปก่อนละคลิปนี้